อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหารเครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้งามจะพาไปทานกล้วยปิ้งเจ้าเด็ดที่ร้านนี้เลยค่ะ เซี๊ยะกล้วยปิ้ง ร้านเซี๊ยะกล้วยปิ้งตั้งอยู่บนถนนพรานนก พุทธมณฑลสายสี่ ในตลาดดอกไม้ ปากคลองตลาดใหม่ โซนอาหารด้านหลังของตลาด กล้วยน้ำว้าปิ้งลูกโตๆ เนื้อแน่นๆ หวานๆ ความพิเศษของกล้วยที่ร้านนั้น จะคัดกล้วยน้ำว้าที่ปลูกในน้ำกร่อย จากบ้านแพ้วหรือเพชรบุรีเท่านั้น เพราะกล้วยจะมีรสหวานกว่ากล้วยน้ำว้าทั่วไป และคอยคุมไฟในการปิ้งอยู่ตลอด ทำให้ได้กล้วยที่สุกตามต้องการ ในส่วนของน้ำจิ้มที่ร้าน รสชาติหวานกำลังดี และยังเป็นแบบเจอีกด้วย หากใครกำลังมองหาร้านกล้วยปิ้งอร่อยๆ ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะร้านเซี๊ยะกล้วยปิ้ง ตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ เปิดทุกวัน เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก เจ็ด ห้า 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 นึกถึงกล้วยปิ้ง แนะนำให้มาร้านนี้ อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ